ป๊า
อ่าฮะ
แต่หนูจะสอนนะ
โอเค
สอนเพลงแจ็คเป็นคาวบอย
อ่าโอเค
ที่เขาคิดใน TikTok
อ่าที่เขาฮิต TikTok เขาทำร้องไง
นะจริงๆเขาต้อง
สวัสดีด้วยปะ
แจ็คเป็นคาวบอย
จะ
อ่า
ออดถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอแป๊บนึง
อืมอืมอืม
เอ๊ะ เอ๊ะเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมาคนอามคนข้ามดงดงหันดงโตช่วย หอคอยอยู่เกาะกลางนางคอยแกะมาถึงลงโอ้
อืม
my god เจ้าหญิงคงจะจับไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอดเออผมว่ายน้ำไม่เป็น กากอยได้หอรักใส่ใจได้
อ่า
ได้ หอหายใจเจ้าคาบอยรีบกลับไป เข้าเข้าก่อนใช่แจ็ค แจ็ค เรือมนับ ยี่สิบปี ตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีลายบอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยเมื่อยิ้มยินดีแจ็ค คุณพ่อช่วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมันมันควรเอามวยข้ามลงตาหันตรงต้องกล้วยหาคอยอยู่กับกานะห้วยแจ็คมาถึงเราโอ้ my god เจ้าหญิงคงคงจะไม่รอดเกาะกลาง เอาใหม่ได้ไหมแม่เอาใหม่ได้ไหม
ไม่ ไม่ต้องเอาใหม่เอาเอาเลยลูก
เอาใหม่
โอเคอ่ะ
แจ็คเป็นคาวบอย
อ่ะ
ออถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนคอยคอยจะช่วยเหลือจากกากอยจะช่วยด้วยจะช่วยด้วยกากอยมันมันคนอมวยข้ามลงตาหันต้องกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลางนะ
ไม่เอาไม่เอา
แจ็คมาถึงร้องโอ้ my god เจ้าหญิงคงจะจะไม่รอดเกาะกลางไม่มี
อ่ะ อ่า
ไม่เอา
สะพานออกเออผมว่ายน้ำไม่เป็น กากอยยิ้มหัวเราะสะใจใช่
เออ
ไปยิ้มกลับไปแจ็ค พร้อมสะใจ เอาไหม แจ็คเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้น
อืม
อุ้ย
ดอยเจ้าหญิงถูกขัง
อ่า
ต้องต้อง
บนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมันมันควรอามุเข้าตรงตามผันตรงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลางละห้วยแจ็คมาถึงลองโอ้ my god เจ้าหญิง
แอะ
จะไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอดเออผมว่ายน้ำไม่เป็น เกาะกลางยิ้มหัวเราะสะใจและหันไปรีบกลับไปนะ
อืม
ไม่เคย
โอเค จบเยี่ยมมากพอแล้ว